ที่นี่เลยร้านชอเชอโภชนาวันนี้จะพาคุณผู้ชมมานั่งกินข้าวต้มกันแบบชิลๆค่ะ
คือที่นี่จะเน้นหมูกรอบค่ะเพราะหมูกรอบอร่อย
ค่ะ ค่ะ
หมูกรอบผัดกุ้ยช่ายผัดกระเฉดไฟแดงหรือว่าผักบุ้งไฟแดง
อืม ค่ะ
ชาวเชอเนี่ยจะเกี่ยวกับต้นไม้ใหญ่ครับซึ่งที่ร้านเรามีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นหนึ่งคือต้นมะขามเทศครับ
อืม
มีอายุกว่าร้อยปีครับอยู่กลางร้านเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกับรายการเปิดวาร์ปร้านเด็ดวันนี้นะคะกิ่งพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่บริเวณถนนวารินกันทลาลักษ์ค่ะซึ่งพิกัดตรงนี้นะคะมีร้านข้าวต้มอยู่ร้านร้านหนึ่งต้องบอกว่าสะดุดตาและก็โดดเด่นมากๆวันนี้เรามาแบบ new normal กันนะคะคุณผู้ชมซึ่งมาที่ร้านก็ต้องสวมใส่แมสล้างมือให้สะอาดก่อนที่จะเข้าร้านก็ต้องมีการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยและที่สำคัญวันนี้ค่ะที่นี่เลยร้านชอเชอโภชนาวันนี้จะพาคุณผู้ชมมานั่งกินข้าวต้มกันแบบชิลๆค่ะถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวตามกิ่งเข้าไปข้างในตามมาเลยค่ะ และตอนนี้นะคะกิ่งอยู่ภายในร้านชอเชอโภชนาแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณเอกเดี๋ยวให้คุณเอกแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ครับผมชื่อเอกนะครับเป็นผู้จัดการร้านครับผม
ค่ะและอีกหนึ่งท่านที่ขาดไม่ได้ในตรงนี้นะคะนั่นก็คือแม่ครัวใหญ่ของเราค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่แนะนำตัวหน่อยค่ะ
แม่เกดนะคะ
ค่ะเป็น
เป็นแม่ครัวใหญ่ที่นี่ค่ะ
ค่ะต้องบอกว่าแม่เกดนี่คือเป็นแม่ครัวใหญ่ของชอเชอโภชนา
ใช่ครับ
ชอเชอโภชนานี่มีที่มายังไงบ้างคะคุณเอกเล่าให้ฟังคร่าวๆนิดหนึ่งค่ะ
คือชาวเชอเนี่ยจะเกี่ยวกับต้นไม้ใหญ่ครับซึ่งที่ร้านเรามีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นหนึ่งคือต้นมะขามเทศครับ
อืม อืม
มีอายุกว่าร้อยปีครับอยู่กลางร้านเลยครับครับ
ฮะต้นมะขามเทศต้นนี้
ใช่ครับผม
มีอายุกว่าร้อยปี
ใช่ครับ
ต้องบอกว่าเป็นต้นที่เก่าแก่คู่อำเภอวารินชำราบของเราเลยก็ว่าได้และที่สำคัญเขาให้ร่มเงาพื้นที่ร้านตรงนี้ด้วย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผม
จึงได้นำมาตั้งชื่อเป็นชอเชอโภชนานะคะและที่สำคัญบรรยากาศร้านต้องบอกว่ามานั่งกินข้าวต้มแบบชิลๆตรงนี้ชิลยังไงบ้างคะคุณเอก
อ๋อใช่ครับ ก็คือ
เล่าให้ฟังนิดนึง
เวลามานั่งเนี่ยเหมือนเราทานอยู่บ้านนะครับผม
ค่ะ
ครับจะรู้สึกอบอุ่นครับมีเสียงเพลงเบาๆฟังชิวๆครับผม
อ่าเหมือนมานั่งทานข้าวที่บ้านฟังเสียงเพลงชิลๆกับบรรยากาศลมเย็นสบายๆ
ครับ
มีจิตรกรรมฝาผนังให้ได้ชมด้วย
ใช่ครับ
มีลวดลายยังไงบ้างคะคุณเอก
มีลวดลายเกี่ยวกับอำเภอวารินชำราบของเราครับเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตของประชาชนอำเภอวารินชำราบอะครับครับผม
ค่ะ อืมก็มาถ่ายรูปมาเช็คอินมาชิลกันได้ที่ชอเชอโภชนาถ้าพูดถึงชอเชอโภชนาแล้วแม่ครัวใหญ่ของเรานั่งอยู่ตรงนี้แล้วเมื่อลูกค้ามาที่ร้านเมนูเด็ดที่ลูกค้าต้องสั่งเลยค่ะคุณแม่ค่ะเป็นเมนูอะไรคะ
สั่งอันดับแรกนะคะ
ค่ะ
จะเป็นออเดิร์ฟก่อนก็จะเป็นหมูสามชั้นทอดน้ำปลา หรือไม่ก็ปีกไก่ทอดน้ำปลาค่ะ
ค่ะ ค่ะเป็นหมูสามชั้นทอดน้ำปลาหรือไม่ก็เป็นปีกไก่ทอดน้ำปลาที่เด็ดของเราอยู่ที่ตรงไหนคะคุณแม่
ค่ะ ค่ะ อ๋อ มีความ กรอบอย่างหมูสามชั้นนะคะ
ค่ะ
กรอบแล้วก็รสชาติกลมกล่อมค่ะ
ค่ะ รสชาติอ่ามีความกรอบแล้วก็รสชาติกลมกล่อม
ค่ะ ค่ะ
ทานคู่กับน้ำจิ้มอะไร
กับน้ำจิ้มแจ่วค่ะ
น้ำจิ้มแจ่ว
ค่ะ น้ำจิ้มแจ่ว
สูตรที่เด็ดของเราเลย
ค่ะ
อืมทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่วนะคะนี่ก็จะเป็นหมูสามชั้นทอดกรอบแล้วก็จะเป็นปีกไก่ทอดทอดกรอบนั่นเองนะคะนี่คือออเดิร์ฟแรกๆที่ลูกค้ามาถึงที่ร้านต้องสั่งเมนูต่อมาค่ะคุณแม่คะ
เมนูต่อมาก็จะเป็นส้มตำหมูกรอบค่ะ
ส้มตำทานเข้ากับหมูกรอบนี่คือเข้ากันเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อือหือเมนูต่อมาคือ
ก็
ช่วงอาหารเย็นนี้ลูกค้าก็สั่งสั่งส้มตำด้วยเหรอคะแม่
มีค่ะ เพราะว่า
มี
คนเขาชอบอาหารหลากหลายอะค่ะบางคนก็แบบอยากทานรสจัดอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็จะเป็นส้มตำหมูกรอบ
อืม ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ตามมาก็คือหมูกรอบผัดพริกแห้งค่ะ
อืมก็ยังอยู่ที่หมูกรอบอยู่นะคะอ่ะเมนูต่อมาเมนูนี้ค่ะคุณแม่ค่ะ
หมูกรอบผัดพริกแห้งค่ะ
หมูกรอบผัดพริกแห้งโอ้โหสีสันหน้าตาจัดจ้านที่เด็ดของเขาคือ
มีความ มีรสจัดเข้มจัดจ้านค่ะ
อืมทำหมูกรอบเสร็จแล้วค่อยเอาพริกมาโรยหรือว่ายังไงคะแม่
จะ อ๋อ เรามีเคล็ดลับในการผัด ให้
ค่ะ
เป็นเคล็ดลับส่วนตัวค่ะ
เป็นเคล็ดลับส่วนตัวนะคะบอกว่ามีเคล็ดลับในการผัดถ้าอยากรู้ว่าอร่อยแค่ไหนต้องมาที่นะคะชอเชอโภชนานั่นเองนะคะปลาตัวใหญ่ๆตรงโน้นค่ะคุณแม่ค่ะ
เป็นปลาทับทิมนึ่งมะนาวค่ะ
ปลาทับทิมนึ่งมะนาวตัวใหญ่มากมาเต็มจานเลยที่เด็ดของปลาทับทิมนึ่งมะนาวของเราค่ะแม่ค่ะ
เป็นน้ำยำค่ะ
อืม
ที่มีทั้งสามรส ทั้งเผ็ด ทั้งเปรี้ยว
อืม
จัดจ้านมากค่ะ
ราดมาแบบนี้เลย
ค่ะ
มาเป็นแบบหม้อไฟหรือว่ามาเป็นจานแบบนี้ก็ได้
จานค่ะ เป็นจานปลาอย่างนี้ค่ะ
อ๋อมาแบบเป็นจานปลาแบบนี้เลยนะคะนี่คือปลาทับทิมนึ่งมะนาวนะคะทีเด็ดมากๆเลยโอ้โหเห็นแล้วแซ่บเลยค่ะคุณแม่คะหม้อใหญ่ๆนี่แหละคะคุณแม่คะ
ตอนนี้ก็คือต้มแซ่บซี่โครงหมูค่ะ
ทีเด็ดอยู่ที่ตรงไหนเอ่ย
หมูนี่จะนุ่มเปื่อย แล้วก็รสชาติสามรสทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยว
อืม อืม
คือกลมกล่อมเลยค่ะ
ค่ะ
ซดคำเดียวก็ร้องจี๊ดเลยค่ะ
อ๋อซดคำเดียวต้องบอกว่าร้องจี๊ดเลยนะคะทีเด็ดของคุณแม่เป็นหม้อไฟร้อนๆมาแบบซดร้อนๆได้เลยนะคะเห็นบอกว่าลูกค้ามาที่ร้านพลาดไม่ได้อีกเมนูนี้คือเมนู
ปลาหมึกผัดไข่เค็มแดงค่ะ
ค่ะทำไมต้องเป็นไข่เค็มแดงคะแม่คะ
ไข่เค็มแดงจะมีความมันแล้วก็ไม่เค็มมากค่ะมันจะมีความกลมกล่อมและข้าวดีเข้ากันดีกับเนื้อปลาหมึกเพราะเพราะมันเนื้อปลาหมึกนี่มันจะเค็มอยู่แล้ว
อืม ค่ะ อืม
ทีนี้เรามาผัด มันมันจะเป็น
เข้ากันเลย
ค่ะ
ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆบอกเลยว่าคำเดียวไม่เคยพอหรือว่าจะทานกับข้าวต้มก็ได้นะคะแล้วก็เมนูต่อมาเป็นยำอะไรคะแม่คะ
ยำวุ้นเส้นหมูสับ
ค่ะ
ค่ะเราจะยำแบบโบราณค่ะ
อืม
จะมีกุ้งแห้งใส่ให้ด้วยแล้วก็มี
อืม
มีถั่วคั่ว
ค่ะ ยำวุ้นเส้นส่วนใหญ่จะเห็นแบบยำสมัยใหม่แต่นี่เป็นยำวุ้นเส้นแบบโบราณหากินยากมาหาได้ที่ร้านชอเชอโภชนานะคะเมนูไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ต้องบอกว่าเป็นเมนูอ่าส่วนใหญ่เป็นเมนูอาหารทานช่วงเย็นและที่สำคัญเป็นแบบข้าวต้มก็มีใช่ไหมคะแม่คะเป็นข้าวต้มก็มีนี่มีแบบไหนยังไงบ้างคะ
ข้าวต้มนะคะจะมีผัดมะระ
อืม
ผัดมะระมะระผัดไข่ค่ะ
ค่ะ มะระผัดไข่ทานเข้ากับข้าวต้มนะคะแล้วก็จะม
แล้วก็จะมีพวกีอาหารข้าวต้มทั่วไปก็มีกุ้ยช่ายผัดหมูกรอบคือที่นี่จะเน้นหมูกรอบค่ะเพราะหมูกรอบอร่อย
อืม ค่ะ ค่ะ
หมูกรอบผัดกุ้ยช่ายผัดกระเฉดไฟแดงหรือว่าผักบุ้งไฟแดงผักบุ้งเราจะมีสองผักบุ้งค่ะมีผักบุ้งไทยแล้วก็ผักบุ้งจีนผักบุ้งไทยเราจะเรียกผักทอดยอด
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งผัดออกมาแล้วมันจะมีความกรอบ
อืม ต้องมาลองต้องมาลองนี่คือแม่ครัวใหญ่ของเรามานั่งคุยกับเราตรงนี้แล้วนะคะพูดแค่นี้คือน้ำลายไหลแล้วในส่วนของคุณเอกคะ
ครับ
ได้ลองชิมบ้างไหมคะในแต่ละเมนูนี้
ชิมทุกเมนูอะครับผม
ชิมทุกเมนูเพราะว่าเป็นผู้จัดการร้านต้องรู้ทุกเรื่องเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
เปิดปิดร้านกี่โมงคะคุณเอกคะ
อ่าเปิดร้านเนี่ยช่วงสิบโมงเช้าเนี่ยเป็นชานะครับ
อืม
ครับผมชาแล้วก็ช่วงเย็นสี่โมงเย็นเนี่ย
ค่ะ
ถึงจะเป็นอาหารครับผม
ถึงจะเป็นอาหารสี่โมงเย็นเป็นต้นไป
ครับ ครับใช่
มานั่งชิลเหมือนทานอาหารที่บ้านเห็นบอกว่าถ้าช่วงปกติจะมีดนตรีเพราะๆให้ฟังด้วย
ครับ ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็มีดนตรี ดนตรีสดนะครับเล่นกีตาร์แล้วก็เป็น
ค่ะ
folk song อะครับ
อ่า
ครับผมเล่นช่วงทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มเอ้ยสองทุ่มครึ่งครับผม
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือสถานการณ์โควิดใช่ไหมคะ
ช่วงนี้ก็คืองด ใช่ ช่วงนี้งดไปก่อนนะครับผม
ค่ะช่วงนี้งดไปก่อนตอนนี้อยู่ที่กี่ทุ่มคะ
ครับ
ปิดร้านอยู่ที่
ตอนนี้ปิดปิดร้านห้าทุ่มครับผม
ปิดร้านห้าทุ่ม
ครับ
นะคะก็สามารถมาสำรองจองโต๊ะได้สอบถามได้ที่เบอร์อะไรคะคุณเอก
ศูนย์หกห้าห้า
บอกทางโน้นหน่อยค่ะ
เบอร์โทรนะครับศูนย์หกห้า
ค่ะ
ห้าสามหก เก้าแปดศูนย์สองครับ
อืมพิกัดร้านของเราตั้งอยู่ตรงไหนคะคุณเอกคะ
ครับ ตั้งอยู่หลังองศาวารินนะครับถ้าคนอุบลนะเขาจะรู้จักกันดีว่าหลังองศาวารินอยู่ตรงไหน
องศาวารินอยู่ตรงไหน <laughs> องศาวาริน
ก็คือ ถ้าผ่านผ่านมาจากฝั่งเมืองอุบลนะครับจะมีรูปในหลวงนะครับผม
อ่า ค่ะ ค่ะ
จะเป็นองศาวารินอยู่ครับผมประมาณสามร้อยเมตรครับผม
อืม หรือว่าจะมองไกลๆก็จะเห็นตึกตรงนี้ก็จะเห็นรูปปั้นนะคะไม่ใช่รูปปั้นสิเขาเรียกว่าจิตรกรรมภาพวาดฝาผนังตรงนี้
ใช่ ครับ มีภาพวาด ครับผม
ร้านทอเชอร์โภชนาอยู่ด้านล่างนี่เองนะคะ ก็สังเกตง่ายๆเลย
ครับ
มาเช็คอินนะคะ มากินข้าวต้มแบบนั่งชิลๆเหมือนทานอาหารที่บ้านท้ายนี้ คุณเอกมีอะไรอยากจะฝากชวนเชิญคุณผู้ชมสักนิดนึงค่ะ
ครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับที่ผ่านไปผ่านมาแล้วก็ พักอยู่ที่อุบลหรือก็วารินชำราบครับก็ให้มาลองชิมเมนูอาหารที่ร้านดูครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับมีหลากหลายเมนูให้เลือกครับ
ค่ะ
ครับก็มาลองชิมกันดูนะครับ
รับรองว่าอร่อยไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนแม่ครัวใหญ่ของเราล่ะคะ
ครับ ครับ
ฝากอะไรหน่อยไหมคะนิดนึง
อยากจะฝาก ทุกๆท่านนะคะที่ผ่านไปผ่านมาให้ลองเข้ามาชิมมาสัมผัสบรรยากาศที่เป็นเหมือนเหมือนบ้านของเราเองค่ะ
อืม
ชิลๆอยากทานอะไรเมนูมีหลากหลายให้เลือกได้ค่ะสั่งได้
ค่ะ อืม สั่งได้
ค่ะครัวเราจะปิดสี่ทุ่มครึ่งค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณเอกแล้วก็คุณแม่เกดมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาแนะนำในส่วนของเมนูเด็ดๆกับรายการเปิดวาร์ปร้านเด็ดของเราในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะเวลาของรายการเปิดวาร์ปร้านเด็ดหมดลงแล้วนะคะ สัปดาห์หน้ากิ่งจะพาคุณผู้ชมไปวาร์ปร้านดีร้านเด็ดในจังหวัดอุบลราชธานีที่ไหนติดตามกันได้ที่นี่เวลาเดิมนะคะสำหรับวันนี้เราสามคนลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย